สวัสดีครับพ่กผมนะครับเบีบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับเอาล่ะคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับงานของวันนี้นะครับวันที่5มิถุนายน2 5 6 7นรบะครับคณะลิเกรลุ่งฟ้ากฤษดาบารมีพร้อมด้วยน้องนุ่นเนชนกนะครับก็จะทําการแสดงที่จังหวัดราชบุรีนะครับเอาล่ะครับรายละเอียดนะครับของวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับวันนี้แล้วนะ 5มิถุนายนนะครับ FC จะได้เห็นน้องนุ่นเล่นลิเกน,นะครับให้ FC ดูพร้อมด้วยแนทลุ่งฟ้าและก็นุกิตดานะครับและก็ยังมีตลกน้องใหม่นะครับก็คือน้องเติน้นตลกอปป้าใส่สูตรนะครับเดี๋ยว FC รอชมกันเนาะนะครับก็เริ่มมีหลายๆคนที่ FC สนใจในคณะลิเกลุ่งฟ้ากิตดาบารามีนะครับวันนี้นะครับวันที่5มิถุนายนนะครับ 2567นะครับผมเนื่องในงานฉลองรับตำแหน่งท่านกำนันอดุลพิมเพะพบกับศิลปินรับเชิญน,น้องนุ่นเนชนกะณนะตลาดนัดสเสรีคูบัววงเล็บตรงข้ามวัดโขงคูบัวตำบลคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับนี่คือรายละเอียดนะครับที่งานของวันนี้นะทุกคนนะดิเกก็น่าจะเริ่มเล่นประมาณ ไม่สองทุ่มก็สามทุ่มนะครับประมาณนี้นะทุกคนนะอ่าก็นะครับอ่านี่นะครับผม f c ท่านใดนะครับที่จะรับชมนะครับอ่าอิเก้นะให้รับชมผ่านทางเพจของอ่าลุงฟ้ากิษดาบาลมีนะครับทุกคนก็คือไปทางเฟซบ o o กเพจเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ไปทางอ่าเพจของ ยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับซึ่งาทางายิ้มใหญ่สตูดิโอเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าภาพคมชัดมากนะครับภาพสวยนะครับคมชัดนะครับสุดยอดครับผมไม่เคยเห็นไลฟ์สดที่แบบหยชัดมากเลยนะคือผมเคยไลฟ์ในมือถือมันก็ไม่ได้ชัดแลยขนาดนี้นะครับแต่ว่าของยิ้มใหญ่นี้แน่นอนคุณภาพครับทุกคนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าฝนกำลังตกนะครับ fc นะครับเดี๋ยวม็กกบี้นะครับขอย้ายสถานที่นะครับไปยังกระท่อมก่อนนะครับครับตอนนี้นะครับแม็กกบี้ก็ย้ายมาอยู่ตรงกระท่อมนะครับเนื่องจากฝนนะครับหมูมืดมาเลยนะผมเห็นช่วงปลายนาทางฝั่งฝั่งนู้นน่ะมืดมาแล้วนะครับแสดงว่าน่าจะตกเยอะนะครับ ก็ดีแล้วครับในนาของแม่ที่หวานข้าวเนี่ยจะได้น้ําข้าวจะได้น้านะทุกคนนะนะครับนะนะครับทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับคืนนี้ทุกคนใครที่อยู่จังหวัดราชบุรีนะที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะครับถ้าเอฟซีไปดูน้องนุ่นได้ก็ไปรับชมที่หน้างานเลยนะครับส่วนใครที่เออไม่สะดวก อาจจะอยู่ราชบุรีเหมือนกันแต่ไม่สะดวกไปดูก็ดูทางไลฟ์สดนะครับทุกคนนะนะครับเหมือนกันครับ FC ท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่จังหวัดอื่นนะครับอยากดูก็ไปที่ไลฟ์สดเลยนะครับเพราะว่าดูฟรีนะนะครับไม่ได้มีกลุ่มปิดนะครับอ่าไม่ได้มีกลุ่มปิดวันที่มีกลุ่มปิดก็คือวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับที่โรงละคร คณะสอนรักเป็นวิเชียนนะครับอันนั้นจะมีกลุ่มปิดครับไม่ใช่ลฟ์ฟรีนะนะครับผมก็แจ้งให้กับ f c ได้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับใครจะดูน้องนุ่นแสดงลิเกคืนนี้รับเชิญคณะลิเกลุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับให้ไปที่นะครับเพจนะครับเฟซบุ๊กนะครับลุ่งฟ้ากฤษดาบารามีนะครับแล้วก็ยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับก็คือทั้ง2ช่องทางนี้ f c ก็จะได้ดูแน่นอนนะครับ ก็เราก็ไม่ไม่ได้ดูน้องนุ่นเล่นเดเกรู้สึกว่าจะหลายวันอยู่นะนะครับล่าสุดก็คือวันที่ยี่สิบยี่สิบเท่าไหรนะยี่สิบสี่ใช่ไหมพฤษภาคมใช่ไหมครับ fc นะครับอ่าที่ที่ที่ผ่านมานะนะครับก็คือน้องนุ่นก็เพิง่งเพิ่งขึ้นเป็นครั้งแรกนะครั้งนั้นนะครับแต่ครั้งนี้เดือนนี้นะครับหลายงานครับทุกคน นะครับหลายงานเลยนะครับ f c ได้ดูจุใจแน่นอนนะครับผมาตามอย่างที่ผมบอกนะครับถ้า f c ไม่สะดวกไปดูหน้างานนะครับก็ให้ไปดูที่ไลฟ์สดนะครับยังไงก็ให้ f c นะครับรับชมลิเกนะครับน้องนุ่นเนชโนกแล้วก็ทีมงานคณะลิเกอลุ้งฟ้ากฤษดาบารมีอย่างมีความสุขเนอะนะครับต้องบอกเลยตอนนี้กระแส นตนะครับแล้วก็นุนะครับลุ่งฟ้ากับปสดานมาแรงจริงๆนะครับมีคนสนใจเยอะครับทุกคนนะคือแบบว่าเอฟซี FC เหมือนถามว่าไปอยู่ไหนมาเนาะเพิ่งเพิ่งจะดังตอนนี้นะครับก็ต้องขอ,ขอบคุณน้องนุ่นเนชนกนะครับที่ดันกระแสลิเกให้ดังแล้วก็ทำให้หลายๆคนได้รู้จักลิเกคณะนี้เออนะครับ พอดูไปดูมาเฮ้ยคณะลุงฟ้ากิตติดาบารมีเขาก็เล่นดีนะพระเอกก็หล่ออยู่นะครับแมพระเอกหล่อแล้วยังโสดด้วยนะครับอืมนี่แหละครับของดีมักมาช่วงในท้ายนะครับก็เป็นดวงในเอฟนะนะครับถ้าน้องนุ่นยังอยู่คณะเก่าคณะลุงฟ้าก็คงไม่มีใครรู้จักอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับที่รู้จักนะครับแต่ก็ดีแล้วนะครับ คือเรา,อ,าอยู่กับปัจจุบันนะครับก็คือ,อเรื่องมันผ่านมาแล้วเนาะนะครับในในเมื่อว่าน้องนุ่นรับงานอิสระก็ได้เล่นสองคณะก็คือสอนรักเพชรวิเชียนแล้วก็ลุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับเป็นคณะลิเกของเพื่อนนะครับต่อจากนี้ f c ก็คอยให้กำลังใจเนาะแล้วก็คอยอรับชมผลงานนะครับ ว่าไปก็คือชื่อชื่อเล่นเนี่ยเป็นตระกูลนอเลยนะนุ่นเนทนุนะครับแล้วแขกรับเชิญใครครับเนทนี่นะครับแขกรับเชิญคือเนทครับอืมเอ้ยไม่ไม่ใช่เดี๋ยวอขออภยัยสําหรับคืนนี้ไม่มีเนทขออภัยครับเนทนี่มาวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนครับคณะสรเพชรวิเชียนต้องขอไปัเอฟซีนะนะครับ อ,อย่าจำผิดเด้อเนทมาวันที่ยีสองนะครับเมื่อกี้พูดผิดนะครับก็สนรับเพื่วิเชียนก็เชิญลิกเกรับเชิญเยอะนะครับโดยเฉพาะลิกเกโคราชนะครับผมก็เดือนเนี้นะครับมีให้ชมหลายงานครับแน่นอนครับผมว่านะ,ะทางคณะเจ้าภาพเนี่ยที่ที่ได้จ้างกิษดาบารมีไปเล่นเนี่ย ถ้าเขาอยากให้น้องนุ่นไปนเล่นน่ะยังไงเขาก็ให้รับเชิญนะครับยังไงเขาเขต้องรับเชิญนะอย่างสมมุติว่ารับจ้างงานไปแล้วแต่ว่าจ้างจ้างตอนที่ยังไม่มีน้องนุ่นมามาใช่ไหมเขาก็สามารถเพิ่มได้ก็สามารถเพิ่มได้เนาะก็ต้องยอมรับว่าใครๆก็อยากดูน้องนุ่นนะครับโดยเฉพาะเด็กก็เรียกหาดำดงนะครับอ่าพูดถึงน้องดำดง จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอาตอนที่น้องนุ่นไปรับงานที่ผับโคราชใช่ไหมก็แต่งเป็นดำดงนะนะครับอ่าแล้วก็ไปรับงานที่ร้านนาวาติดลมก็แต่งเป็นดำดงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน้องนุ่นสำหรับวิเกคืนนี้น้องนุ่นน่าจะแต่งเป็นดำดงนะเพื่อให้กระแสดำดงมันฟีเวอร์ไปเลยนะครับ ส่วนทางคณะเก่าสรราม้ำเพชรเขาก็ได้เปิดตัวดําดงคนใหม่ไปแล้วซึ่งคนลักษากับน้องนุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเล่นเป็นดําดงเลยคืนนี้นะครับก็ก็คือเขาเขาก็มีดําดงอันนี้ดําดงเก่าแล้วดําดงใหม่นะครับไม่เป็นไรเออถ้าพูดไปแล้วน่าจะเป็นเรื่องเดียวแหละนะครับก็คือสาบต้อนรักนะครับ ที่จะมีดำาดงกันนะเพราะฉะนั้นคณะล่งขวา้ากิจดาบารามีเนี่ยต้องเล่นเรื่องเดียวครับก็คือสาบซ่อนรักแต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าคืนนี้เป็นเรื่องอะไรอาจจะไม่มีดำาดงก็ได้แต่ถ้าไม่มีดำาดงก็ไม่เป็นไรขอให้มีนุ่นเล่นเราก็พอใจแล้วนะครับถ้าน้องนุ่นไม่ได้เล่นดำาดงเนี่ยนะครับน้องนุ่นจะแต่งตัวเป็นนางเอกที่สวยให้เอสซีได้รักรวมกัน แต่ถ้าแต่งเป็นน้ำดงมันจะแต่งเป็นตัวตลกไงน,นะครับมันอาจจะไม่สวยแต่มีความฮามีความาตลกในตัวอะไรประมาณนี้นะครับอตอนนี้ฝนก็ได้ลงเม็ดมาแล้วครับทุกคนนะโอเคเลยครับในนาข้าวของแม่สุดยอดแล้วนะครับได้น้ำฝนหล่อเลี้ยงทำให้ข้าวเนี่ยดีมากเลยครับทุกคนนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับเนาะเอสซีทุกท่านนะครับที่คอยดูคลิปแล้วก็คอยดูไลฟ์สดทางช่องแมงกะับี้ฟิล์มนะแล้วก็ตระกูลแมงฟิล์มผีเสื้อฟิล์มแมงกะบพูลชาแนลนะครับถ้าแมงกะับี้ไปถ่ายน้องนุ่นเนี่ยนะครับแมงกะบี้จะไลฟ์ขณะทำการแสดงไม่ได้นะถ้าไปลุ่งฟ้ากิตตดาบารมีเนะี่ยคือเขามีทางเพจเขาไลฟ์อยู่แล้วแมงกะับี้จะไลฟ์ได้แค่ช่วงก่อนทำการแสดงแล้วก็ช่วงที่ลิเกเลิก ช่วงที่ถ่ายรูปอ่ะผมจะไลฟ์ได้ช่วงนั้นนะครับก็ต้องรักษากฎระเบียบเนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ